Test จักรเย็บมือสอง JUKI ญี่ปุ่นแท้ให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะใส่เป็นมอเตอร์ Direct Drive ประหยัดไฟนะคะ เป็นมอเตอร์ลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวเรา test เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดเด้งๆเลยนะ ตัวนี้เด้งๆเลยนะคะ ได้ไม่โดดนะ ก็จะใช้เย็บได้ทุกผ้า มอเตอร์รุ่นนี้จะมีไฟ LED ส่องสว่างนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็มีระบบ ปุ่มเย็บด้วยมือกดนะคะ กดเย็บได้อย่างนี้เลยนะคะ มีระบบเข็มปักเข็มยกขณะหยุดเย็บด้วยนะคะ ตั้งเอาได้เลยนะ นี่เลยนะคะ JUKI ญี่ปุ่นแท้มือสองนะคะ เสียงนิ่มมาก ทนทานและแข็งแรงนะคะ ปรับความเร็วได้ตรงนี้นะคะ ปุ่มบวกปุ่มลบนะ เข็มปักเข็มยกก็ตั้งเอาได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ระบบกอกระสวยก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ จากมือสองญี่ปุ่นแท้ใส่มอเตอร์ใหม่ให้เลยนะคะ
เป็นแรง
สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านสมชายจักรอุตสาหกรรมสายไหมนะคะ เปลี่ยนหน้าโต๊ะใหม่ให้เลยนะคะ อะไหล่ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ โรตารี่เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างนะคะ
แล้วได้แง่ มันจะไม่โกง